ข่าวด่วนครับทุกคน ครบรอบ 1 ปีเต็มแล้วนะครับสำหรับวันที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล้วงไหที่ศาลแม่ฮันนี่ครับ เลขที่น้องล้วงได้ในปีที่แล้วของวันนี้นะครับ นั่นก็คือ 80 นั่นเองครับทุกคน โอ้โหเรียกได้ว่านะครับ ตอนนั้นเนี่ยอุ๋งอิ๋งล้วงได้นะครับที่ศาลแม่ฮันนี่ทำเอาหลายคนขนลุก เพราะออกเต็มๆครับ คือเลขท้าย 2 ตัว 80 นะครับ ซึ่งน้องเสี่ยงโชคได้นะก็คือ 180 โอ้โห ทุกคนแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่น้องไปแสดงที่ศาลแม่ฮันนี่อีกนะครับ ก็สร้างความขนลุกให้กับแฟนคลับ FC ไปตามๆกันครับ เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นวันที่ เป็นคาบเกี่ยวกับปีที่แล้วครับ แล้วก็วันต่อมาเนี่ยก็เป็นวันที่น้องอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่นั่นเองครับทุกคนนะ แล้วก็วันนี้หลายคนก็บอกว่าอ่ะทุ่ม 80 ไปอีกซิว่าจะออกอีกไหมใช่ไหมครับทุกคน ซึ่งเมื่อวานนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นแม่จินตลาภูลลาภเองนะครับ แล้วก็น้องอุ๋งอิงเอง ไม่ได้ล้วงไหแต่อย่างใดนะครับ เป็นทางด้านบอสโจเนาะ เป็นคนที่ล้วงไหนั่นเองอ่ะทุกคนอุ้มอิมก็ได้มีการลงคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้ ก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับว่าบอสโจเนี่ยได้เป็นเลขตัวไหนนั่นเองครับทุกคน แล้วก็อ่ะอุ้มอิมข่าวกระแสนะครับ ขอชื่นชมอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหน่อยครับทุกคนกับเรื่อง ที่น้องนะครับสปิริตน้องเมื่อวานนี้เก่งมากจริงๆ ลูกสาวนะครับ เก่งมากๆนะครับ ไม่มีคำว่าบ่นว่าเหนื่อย ไม่มีคำว่าท้อที่ออกจากปากเด็กผู้หญิงคนนี้เลยนะครับ สู้เท่านั้นครับ เพื่อครอบครัวเพื่อคนรอบข้างจริงๆครับ เมื่อวานนี้อิมก็มีการแอบเห็นอยู่นะ สีหน้าของอิงก็อาจจะมีความเหนื่อยบ้าง แต่ว่าน้องทำเต็มที่จริงๆนะครับ ด้วยสปิริต ของคนที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์คนที่เป็นว่าที่ราชินีหมอลำนี่เลยครับทุกคนเขาเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเขามีความสู้นะครับเขามีความ แววตาเวลาเข้ากล้องปุ๊บอุ๋งอิงจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลยนะครับ นะอันนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆ เสร็จจากการถ่ายทำ MV ทั้งวันเนี่ยแล้วก็ไปขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกนะครับ เสียงไม่มีตก สปิริตไม่มีตก ยังคงความสง่างามทั้งคืน แล้วก็มาถ่ายรูปกับพ่อโจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนทั้งวันไม่ได้ทำงานมาครับทุกคน นี่แหละนะครับ และอุ้มอิมขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงครับทุกคนในเรื่องของคนเนาะที่แบบว่าอ่ะอุ๋งอิงเคยพูดเอาไว้ว่าจะไม่ทิ้งวงไปไหน ว่าจะไม่ทิ้งพ่อโจไปไหน หนูจะสู้ไปพร้อม ๆ กับทุกคนสู้ไปพร้อม ๆ กับวงนะครับ อุ้มอิมก็เลยนึกถึงครับขออนุญาตยกตัวอย่างครับ อุ้มอิมก็เป็น FC พี่อ้ำพัชราภาเหมือนกัน พี่อ้ำพัชราภาเนี่ยครับทุกคนเขาเกิดจากช่อง 7 HD นะครับเขาเกิดจากช่อง 7 และณปัจจุบันนี้พี่อ้ำไม่ทิ้งช่อง7สีไปไหนและตอนนี้ยิ่งรวยยิ่งรวยพันล้านครับสำหรับพี่อ้ำพัชราภาเพราะว่าเขามีความกตัญญู นะครับเขาไม่เคยทิ้งช่อง7ไปไหนเลยและตอนนี้เป็น ambassador ของช่อง7ด้วยเป็นพรีเซนเตอร์ของช่อง7ไปแล้วเป็นลูกหม้อไปแล้วคุณอ้ำเขามีความกตัญญูรู้คุณกับช่องเขาก็ยังโด่งดังจนถึงปัจจุบันนี้ครับทุกคนงานพรีเซนเตอร์เข้ามาปีละครั้งเนี่ยหลายล้านบาทมากๆอุ้มอิ้มก็เลยนึกถึงคนที่เราเชียร์ครับทุกคนอุ้มอิ้มเชียร์พี่อ้ำพัชราภามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมาเป็นน้องอุ๋งอิ๋งอีกที่อุ้มอิ้มมาเชียร์ในปัจจุบันนี้อุ้มอิ้มคิดว่าอุ๋งอิ๋งถ้าน้องยังอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปตลอด นะครับจนถึงอายุ 30-40 เห็นไหมครับพี่อ้ำพัชราภาเขาก็ยังเปรี้ยงปังมาจนถึงทุกวันนี้และอุ้มอิ้มเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งไม่ทิ้งวงไปไหนก็จะทำให้น้องโด่งดังขึ้นไปเรื่อยๆแฟนคลับก็จะยกน้องไปเรื่อยๆไม่มีวันตกแน่นอนเหมือนพี่อ้ำพัชราภาครับอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างจริงๆไม่ได้เปรียบเทียบแต่อย่างใดแต่ว่าอุ้มอิ้มเคยเป็นแฟนคลับพี่อ้ำพัชราภาด้วยแล้วก็อยู่ในด้อมแล้วก็อุ้มอิ้ม มาเชียร์อุ๋งอิ๋งต่อ นะครับแต่ว่าไม่ได้ทิ้งพี่อ้ำนะก็ยังเชียร์อยู่นะครับยังไปกดไลค์ไปดูข่าวพี่อ้ำในทุกๆช่องทางนะครับเนาะก็อุ้มอิ่มคิดว่ามีตัวอย่างให้เราเห็นแล้วนะครับกับลูกหม้อช่อง7อย่างพี่อ้ำพัชราภาอุ๋งอิ๋งก็อาจจะเป็นลูกหม้อของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ ครบรอบเนาะที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับตอนนั้นคือทุกคนเฮกันหมดเลยนะครับแล้วก็อุ้มอิ่มคือเหมือนกับเนาะดวงที่จะได้มาอ่านข่าวน้องครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยในช่วงที่ตัวนี้ออกใหม่ๆเลยอุ้มอิ่มไปซื้อรถแล้วก็เซลล์เนี่ยเปิดเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านให้อุ้มอิ่มฟังบนรถ นะครับแล้วก็เซลล์เนี่ยถูกหวยกับน้องด้วยถูกตัวนี้แหละ80เนี่ยแหละครับทุกคนนะตอนนั้นก็คือถือว่าเป็นดวงชะตาแล้วกันเนาะที่อุ้มอิ่มจะได้มาเจอน้องนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครบรอบนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย นะครับ ได้ไปล้วงไหที่ศาลแม่ฮันนี่เนาะ นะครับก็เอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็เอาเป็นกำลังใจให้คนที่เสี่ยงโชคแล้วกันเนาะใครเฮงเฮงปังปังเนี่ยก็อย่าลืมนะมาให้กำลังใจอุ้มอิ่มด้วย <laughs> นะครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับเนาะก็อ่ะเมื่อวานนี้เนาะทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ได้รับมาลัยน้ำใจเยอะอีกเช่นเคยนะครับจากบ้านฮักหลังใหญ่ ซึ่งอุ้มอิ่มก็เป็นแอดมินอยู่หลายคนก็คงจะทราบกันดีนะครับก็มีการรวบรวมมาลัยให้กับน้องเมื่อคืนนี้นะครับน่าจะเป็นทางผู้ใหญ่บ้านเนาะที่เขาได้มีการรวบรวมให้กับน้องนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ดีใจด้วยโหมาลัยล้นคออีกเช่นเคยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ นะครับก็สำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะในทุกๆช่องทางก็แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็อุ้มอิ่มเชื่อว่า อุ๋งอิ๋ง นะครับอุ๋งอิ๋งนะครับก็ น้องเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความกตัญญูรู้คุณ มีความ ทุกคนตั้งแต่เห็นน้องมาเนาะไม่เคยเห็นว่าน้องบ่นคำว่าเหนื่อย หรือไม่อยากทำแล้วแล้วก็อย่างที่บอสโจบอกคือวิถีซูเปอร์สตาร์ไม่เคยลาวงเลยแม้แต่1วัน อุ๋งอิ๋งไม่เคยลาวงเลยแม้แต่1วันทุกคนดูเอาแค่นี้แหละความรับผิดชอบของน้องเราเชียร์คนไม่ผิดนะครับ อุ้มอิมเชียร์คนไม่ผิดจริงๆนะครับทุกคน นะ เราก็ถือว่า เป็นอะไรที่ น่าชื่นชมนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วก็พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็จะเชียร์น้อง แบบนี้ตลอดไปเนาะเชียร์แบบนี้ตลอดไปครับทุกคนเนาะไม่ทิ้งไม่ป๋ากันไปไหนนะครับทุกคนอย่างที่อุ้มอิ้มได้เชียร์พี่อ้ำนี่แหละอุ้มอิ้มก็ยังเชียร์อยู่กับอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ขอเป็นกำลังใจเนาะให้กับน้องในทุกๆการเดินทางในทุกๆก้าวด้วยกันแล้วกันนะครับน้องแบบ เวลาเข้าหน้ากล้องอุ๋งอิ๋งคือมีความเป็นสตาร์มากมีความเป็นซูเปอร์สตาร์มากนะครับเนาะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มก็อยากให้ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆครับน้องได้กำลังใจเยอะอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องทั้งใจทั้งกายถูกไหมฮะเวลามีมาลัยน้ำใจเนาะก็นั่นแหละครับบางคนก็บอกว่าโอนแบบไม่ได้คิดเลยเวลาที่จะให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนแบบนี้นะครับนี่แหละคือสิ่งที่น้อง ได้รับผลตอบรับแล้วนะครับนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยกันแล้วกันแล้วก็วันนี้เนาะเป็นวันครบรอบ นะครับเป็นวันครบรอบ1ปี นะครับที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปล้วงไหที่ศาลแม่ฮันนี่อ่ะ80อ่ะเนาะทุกคนไปเสี่ยงโชคเอาก็แล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ